สวัสดีครับช่อง YouTube บอยกีตาร์เพลินครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็มากับลูกสาวเหมือนเดิมทักทายหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ไปตอนนี้เราจอดรถแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับของก็จะน้อยกว่าวันเสาร์
วันที่
นะครับเพราะปกติก็จะมีวันเสาร์ตลาดนัดใหญ่นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็จะตลาด เยอะอยู่แต่ว่าก็ไม่เท่าวันเสาร์นะครับพี่ๆไปเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ก่อน เอ้เป็นเสื้อผ้ามือสองว่าแต่ว่าสวยนะ ตัวละ59
พ่อนี่
เกงยีนแต่น่าจะเป็นของผู้หญิง อันนี้ของมือสอง มือหนึ่งด้วยมั้งเนี่ยสวย นะครับมีแว่นตาอันนี้ก็จะเป็นโซนกระเป๋า เกงยีนสวย ไปพี่ปันเดิน ไปโอ้ นะลูกเด้อ นี่คืออะไรเอ่ย โอ้ ถุงเท้าจ้ะ
ปรับสายได้นะคะ สายสั้นสายยาวนะ
นี่เป็นผลไม้อันนี้อาหารอีสานนะครับเนาะ มีปนมีผัก ไป มีครบทุกอย่างนะครับผมของสดของแห้งของใส่ของกิน มือหนึ่งมือสอง ครบทุกอย่างครับผมมาตลาดนี้ นะครับ ตลาดมรดา นะครับผม เห็นว่า ของลูกชิ้นมีเบิดนะครับของสดของแห้ง มีเบิดครับพี่น้องครับ มารีวิวให้เพิ่นนำนะครับผม
กินเป็นไฟราย
อันนี้น้ำพริก ปันกินยังไม่ได้ลูกปันเป็นไออยู่ ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ของสดก็มีครับผม กับข้าวสำเร็จรูปก็มีนะครับพี่น้องครับกับข้าวสำเร็จนี่เห็นปะ ข้าวถุงข้าวแกงมีเบิดนะครับผม ข้าวสาร ไปย่างไปลูกไปย่างไป ผักก็มีครับ ผักสดๆใหม่ๆเลยนะครับผม ไปเลยไปเลยไปเลยไปพี่ไป ไปมายางซอยนี่บ่ะไปยางซอยนี่เด้อ มีหยังกิน
ไก่ได้ไหม
นี่ไก่ทอดก็มี
ป้าซื้อไก่
ไออยู่
ป้าซื้อไก่ไหม คิดไก่อ่ะ
ไออยู่ไออยู่ฟัน
มาก็บอกเองว่าจะเอาไก่
ไป กินข้าวโพดดีกว่า ไปซื้อข้าวโพด เอาส้ม กินส้มไหม กินส้มเนาะ ครับ
ไอ้อ้วนมันจะไป ไหนป่ะ
ครับพ่อก็ได้สมนะครับผมสมเขียวหวานนะครับผม ไปกินที่บ้านพี่น้องครับขออนุญาตปิดคลิปด้วยครับเด้อนะครับผมพามาเบิ่งตลาด นะครับผม EP ที่3นะครับขออนุญาตปิดคลิปขอบคุณหลายๆที่ให้การรับชมกดไลค์ให้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมให้กำลังใจกับบอยกีตาร์เพิ่นนะครับผม สองพ่อลูกนะครับผมนี่ นะครับผม <laughs> มาให้กำลังใจกันเลยขอบคุณนี่แหละครับอย่าลืมรับชมเพลงรักเธอตลอดไปด้วยนะครับขอบคุณครับผม